โทษหลานๆที่มาเล่นกีฬาอยู่หน้าบ้านคุณยายทุกวัน วันนี้มาจุดธูป
ว่าเป็นเงินกาหรือลูกตา
บอกคุณยาย
มินไม่แรง ก็มีจิตและมีใจตั้งอาจารย์ไม่แล ตั้งนายทองแดงพี่นา ต่อใจแท้แทงคิดว่ามันคงจะเป็นพยัน อาจารย์ต้องไทยว่ามันมันหรือไม่มัน ดีแล้วว่าของประตู
กราบหนึ่งครั้งไม่ต้องแบมือ นั่นแหละเสร็จ กราบหนึ่งครั้งไม่ต้องแบมือ ถ้าแบมือนะกราบพระ
ที่ปันไม้ทันที จะสงสัย แล้ว ใช่ไหมแม่